มื้อนี้คือเก่าครับบ่เล็งครับบ่เล็งบ่เล็งมื้อนี้บ่เล็ง บ่เล็งสร้างครับมื้อนี้ แต่ก็ออกเบิดละ <laughs> แปลนละ อ่า มื้อนี้ก็ทีมงานมาซอยนะครับ อันนี้เหลือเขาเอิ้นหยังนะตัวยูบ่ไอ้ตัวชุดแขนนั่นบ่ เหลือชุดแขนแล้วก็เพดาน นี่กำลังขนขึ้นรถครับอันนี้ ตัวนี้เป็นเอกสิทธิ์เฉพาะของเก๋งซาวด์เด้อครับห้ามเลียนแบบเนี่ย <laughs> อ๋อมีค่าเลียนแบบ
ห้ามเลียนแบบแต่ก๊อปได้
ห้ามเลียนแบบก๊อปก็บ่ได้ <laughs> ค่าก๊อปตัวละพันหมดเลยเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ เฉพาะบล็อกเนี่ยครับตัวละพันได้เนี่ยเราเอาค่าแห้งเนี่ย <laughs> ผู้ใดจะมาสู่สุนทรมิวสิกอันดับหนึ่งหนองคายนี่ อันนี้ที่เห็นนี่เป็นทัดอลูมิเนียมนะครับใส่กับทัดที่ ที่ที่ผม ให้ไอ้เราสั่งขึ้นมาใหม่ครับเป็นอันนี้ ครับ หนาเนี่ยอลังการครับเนี่ย